สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> กลับมากับ She Home Cooking and More อีกครั้งนะคะเสาร์นี้ก็จะเห็นแล้วเราได้คุณตุ่มมาเป็นแขกรับเชิญของเรา จะอธิบายก่อนว่าทำไมเราถึงต้องให้คุณตุ่มมาจัดการ เพราะว่าลี่ก็เพิ่งทราบอยู่นี่เองค่ะว่าแกงส้มของเราเราเนี่ยของคนไทยเนี่ยไม่ได้มีแค่แกงส้มผักรวมกุ้งสดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันมีอันนี้คือแกงส้มที่ยังหาทานได้อยู่
ตามร้านข้าวแกงตามร้านอาหารอะไรอะแกงส้มผักรวมกับกุ้งอะไรพวกนี้ยังมีอยู่ค่ะ
มีอยู่นะคะ
ครับ
แต่มันจะมีอีกคือที่บ้านสองแกงที่บ้านตุ่มนะคะจะมีแกงฟักทองกับปลาเค็มซึ่งจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานใส่น้ำตาลอันนี้เราไม่ใส่นะคะ
สองแกง และ ค่ะ
แล้วก็อีกสูตรหนึ่งคือแกงส้มถั่วฝักยาวกับปลาสด
แล้วก็น้ำมะกรูด
แล้วก็ใส่น้ำมะกรูดแทนน้ำมะขาม
ซึ่งลี่ไม่เคยเห็นทั้งสองทั้งสองแกงนะคะ
ใช่เดี๋ยวนี้หาทานไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
แต่แต่ที่บ้านยังทำทานกันอยู่ค่ะ
ค่ะ นี่เราก็จะทยอยไปเสาละเสาละแกงส้มนะคะ เพื่อจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลี่เพราะลี่ก็เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละค่ะแกงแกงฟักทองนะคะ
Welcome back to She Home Cooking and More. This week, as you can see, you have Kuntum with us again. This is like a beginning of our series of <laughs> Kaeng Som episode, exactly.
Right. แกงส้ม episode <laughs> ค่ะ
So Kaeng Som, uh, many of you would know that it's a very, very famous dish,
ค่ะ
but most places would have the similar kind of Kaeng Som with, with the vegetables and also the prawn.
Right.
But actually, there's more to it.
อืมแกงส้มนะคะก็คือ
Yes. So we will be showing you
ค่ะ
the different kinds of Kaeng Som, basically.
นะคะทีนี้แต่อันที่ของที่คุณตุ่มจะทำวันนี้เนี่ยคือปกติเนี่ยแกงส้มอ่ะน้ำตาลมาก่อนแน่นอน แต่แกงส้มคุณตุ่มไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
นะคะงั้นไปดู ingredient ก่อนเลยค่ะ แน่นอนค่ะคุณตุ่มคะลุยเลย
เครื่องปรุงนะคะมีมีน้ำพริกแกงเผ็ดเอ้ยน้ำพริกแกงส้ม
ส้ม
<laughs>
<laughs> ค่ะ
So we have the Kaeng Som paste,
ค่ะน้ำปลา
ค่ะ
fish sauce,
ส้มมะขาม
ค่ะ
แล้วก็กุ้ง
tamarind juice.
กุ้ง
กุ้งสดค่ะ
ค่ะ
Ooh.
ส่วนผักเนี่ยเราชอบทานอะไรก็ใส่ไปอันนี้จะมี
ใส่ หัวไชเท้า
หัวไชเท้าผักกาดขาวผักกวางตุ้งถั่วฝักยาวมะละกอแล้วก็ดอกกะหล่ำ
Potato, radish.
โอเค radish ผักกาดขาวคือ
ครับ
cabbage something cabbage เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะ
Cabbage, yes.
แล้วก็ kale Chinese kale นะคะอีนี้
ครับ Yeah, Chinese kale. The long beans,
โอเค
cauliflower,
right and
and
raw papaya
yes.
นะคะ
หรือว่าเราจะใส่แบบดอกแคแตงโมอ่อน
อ๋อค่ะ
หรือว่าน้ำเต้า
วันนี้วันนี้พลาดค่ะหาแตงโมออกน้ำเต้าไม่ได้นะคะ
ลูกเล็กๆ ได้ ไม่ใส่ได้หลายอย่างแล้วแต่คนจะชอบค่ะ
อย่างโอเคนะคะนะคะค่ะ
ครับ So the vegetables, it depends on what you
ค่ะ
You like it ค่ะ
like. You can put in the Kaeng Som as well.
ค่ะ งั้นตอนนี้เราไปดูวิธีทำของคุณตุ่มกันดีกว่าค่ะ
ค่ะเราตั้งน้ำเปล่าเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำพริกแกงส้มค่ะ
First, we add in water to our pot, wait for it to boil, and then add in the Kaeng Som paste.
คนให้น้ำพริกละลายกับน้ำแกงเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักพักค่ะ
And wait for it to boil once again.
ใส่ผักเนื้อแข็งก่อนนะคะผักที่สุกยากดอกกระหล่ำมะละกอหัวไชเท้า
So when it boils, we add in the vegetables. We add in the ones that are difficult to cook first.
The cauliflower, the papaya, the radish.
อันนี้เราจะใส่ผักก่อน เพราะว่ารอให้ผักผักสุกผักเปื่อยแล้วเดี๋ยวเราใส่กุ้งทีหลังกุ้งสุกง่าย
So add in the vegetable first, as it's harder to cook, and then afterwards we would add in the prawn.
สักพักกับว่าผักที่ใส่ลงไปสุกแล้วก็ตามด้วยกวางตุ้ง ซึ่งเป็นผักสุกง่าย
If we see that it's boiling again, we add in the other vegetables in.
กาดขาว
The cabbages, the Chinese kale, add them all in.
เสร็จแล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำปลา
Add in the fish sauce,
ส้มมะขามเปียก
the tamarind juice.
อันนี้เราจะไม่ใส่น้ำเราจะไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
We will, we won't be adding in sugar to our Kaeng Som, as we get the sweetness from the vegetables already.
เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วเราก็ใส่กุ้ง
Wait for it to boil.
ชิมให้ได้รสเปรี้ยวเค็มนะคะ ให้เปรี้ยวนำหน่อยหนึ่งเสร็จแล้วเดือดเราก็ใส่กุ้งค่ะ
So when we're tasting it, we want it to be sour and salty, and then afterwards we add in the prawns.
ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ
เอาละค่ะ แกงส้มของพี่ตุ่มเสร็จแล้ว หน้าที่คุณลูกชิม เมื่อกี้แอบชิมแล้วล่ะแซ่บ
So our Kaeng Som is done. It smells very good นะครับ So this is the Kaeng Som that we could find like in many places นะครับ
Yeah, in ค่ะ in the, all the restaurants ค่ะ แต่จริงๆ เนี่ยเรียกว่าต่างนิดนึง เพราะว่าของคุณตุ่มไม่ใส่น้ำตาล
อืม
ใช
ตามตาม่ร้านเนี่ยหมอมองทานเนี่ยจะติดหวาน
ครับ
อันนี้จะเปรี้ยวกับเค็ม
So usually they would add in sugar at many places, but for this one we don't add it นะครับ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะเพราะว่าเห็นเห็นน้ำจากผักจากกุ้งเนี่ยก็น่าจะช่วยเขาหวานละ
อืมหอมครับ
หอม
อืม
ถ้าตุ่มทำจะเปรี้ยวนำ
ไม่หวานครับอร่อยครับ
อืมอืมอืมอร่อย เมื่อกี้หมอมองแอบชิมแล้วแซ่บแซ่บ
เปรี้ยวเค็มแล้วก็จะหวานผักหวานกุ้ง
อร่อยครับ อร่อยครับ
นะมันหอมกุ้งเนี่ยเลยนะ
มีความ มีหอมกุ้งมีเปรี้ยวแล้วก็มีเค็มนิดหน่อย
เค็มจ้ะนั่นน่าจะเป็นแกงส้มนะคะก็นี่แหละค่ะหนึ่งในเมนูแกงแกงส้มจากอีกสามอีกเหลืออีกสอง
ครับ
episode ในแกงส้ม ซึ่ง <laughs> ลี่ก็เพิ่งทราบว่ามันมีแบบนั้นหูกุ้งดูดีเนาะ
ดูดีครับ
นะคะเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเสาร์นี้เราสามคนไปกินแกงส้มก่อน แล้วเหลืออีกสองเสาร์มาพบกันในเรื่องของแกงส้มอื่นๆนะคะ ที่จะให้คุณตุ่มสอนให้เราทำซึ่งลี่ก็เองก็เพิ่งเคยทราบเนี่ยค่ะนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้เราสองคนแม่ลูกด้วยค่ะอ๋อกระดิ่งติ๊งติ๊งให้ลี่ด้วยนะคะ
ครับ
จะได้พบกันทุกเสาร์นะคะ
ครับผม
งั้นเสาร์นี้เราสามคนอ๋อลืมค่ะ ให้ลูกแปลก่อน อีแม่ใจร้อนจะไปกินแกงส้ม น้ำลายไหล
So this is one of the Kaeng Som dishes that, that would be in our series, as we could say.
ค่ะ yeah
So in the two in the two coming weeks, we would have in the two other kinds of Kaeng Som นะครับ So please stay tuned and see what the other kinds of Kaeng Som are นะครับ
ค่ะ ใครจะ นะคะ ค่ะนะคะอันเสาร์นี้เราไปกันก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ